โอ้โหผมเกษียณทำไมไม่ได้พลตำรวจเอกใช่ไหมครับก็คือ โอ้ยได้เป็นนายพลนี่ก็บุญตายห่าแล้วจากใจจริงนะ จริงๆครับได้เป็นนายพลนี่ก็บุญแล้วครับลูกชายผมขนาดจบนายร้อยตำรวจได้เกียรตินิยมของโรงเรียนนายร้อยตำรวจจบปริญญาโทปริญญาเอกอเมริกานะ ยังไม่มีปัญญาได้เป็นพลตำรวจตรีเลย นะครับ เป็นแค่พันตำรวจเอกพิเศษรองผู้บังคับการนะนะฮะยังไม่ได้นายพลเลยนะครับ ผมจบรามคำแหง ชาติตระกูลก็พ่อแม่ทำนา นะฮะ ได้นี่ก็บุญตายแล้วอย่าไปหวังพลตำรวจเอกเลยนะครับ แต่บ้านเราเนี่ย ประเทศไทยนี่ถือเป็น <laughs> ถือเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับ ที่หนึ่งของโลกคือในพลแม่นมากที่สุดในโลก นะครับ ในพลทหารเนี่ย สหรัฐอเมริกาที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกยังมีในพลไม่มากเท่าประเทศไทยเลยนะครับ ตำรวจต่างประเทศเนี่ยเขามีพลตำรวจเอกคนเดียวอ่ะบ้านเรามีสักสามสิบคนละมั้งพลตำรวจเอกอะ ที่เยอะนี่คือ เขาให้ครับ เขาให้ก่อนเกษียณหกเดือน ให้เป็นเกียรติประวัติ ที่ลำบากลำบนมานานนะครับ หรือคนที่ลาออกโครงการปรับเกลี่ยกำลังพลใครอยากลาออก คือเป็นนายพลที่ไม่มีงานทำนะครับ ได้แต่ยศครับได้แต่ยศแล้วไปนั่งเหงาฮะมาเนี่ย นะครับ ก็ให้ไปเพราะว่า ได้เป็นพลตำรวจเอกก็ต้องไปซื้อดาวเอง เงินเดือนก็เท่าเดิม <laughs> เงินเดือนก็เท่าเดิมครับมาเนี่ยสายสะพายก็ได้ตามเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเลย แตกต่างตรง ทอทหารเป็นออ่างเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าเวลามันไปจัดลำดับในพลในประเทศต่างๆทั่วโลกประเทศไทยแม่นเสือกได้อันดับหนึ่ง นะครับ เหมือนทหารเนี่ยครับ ถ้าใครเกษียณแม่ทัพได้เนี่ย คือถ้าไม่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกแล้วเนี่ยเกษียณแค่แม่ทัพเนี่ย มีท่านหนึ่งเกษียณเป็นแม่ทัพภาคสี่เนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดนะ รัฐบาลไว้วางใจผู้บังคับว่าบัญชาไว้วางใจนะครับ ส่วนใหญ่เขาเตะขึ้นให้เป็นพลเอกครับ นะฮะถ้าไม่ได้ขึ้นมาห้าเสือทบเนี่ยเขาเตะขึ้นครับ นายพลเวลาเสียชีวิตเขาใส่โกศคือใช่ครับถ้าใครมีสายสะพายเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นายพลนะแค่รองผู้บังคับการเนี่ย รองผู้บังคับการก็ได้สายสะพายสายหนึ่งแหละ สายหนึ่งสายสีฟ้าฟ้าที่ห้อยจากไหล่ขวาลงมาแถบซ้ายเนี่ย ปฐมาภรณ์มงกุฎไทยเนี่ยนะครับ สายสองก็จะเป็นปฐมาภรณ์ช้างเผือก สายสามก็อะไรทุติยพรมงกุฎไทยทุติยพรช้างเผือกนะครับสายสามสายสี่ มีทั้งหมดสี่สายนะครับสายที่หนึ่งนี่ก็นั่งโกศแล้วครับ ไม่ใช่นั่งโกศ ตุยนะครับคือเวลาจะ เสียชีวิตเนี่ย จะต้อง มีพิธีพระราชทานเพลิงศพไง ทางราชการก็จะให้โกศ สายหนึ่งนี่โกศโถครับโกศโถโกศกลมๆอ่ะนะครับและมีฉัตรเบญจาห้าชั้นนะครับ สำนักพระราชวัง ในหลวงจะพระราชทานให้นะครับถือว่าเป็นพวกขุนพลขุนนางขุนพระขุนหลวงนี่เสียชีวิตนะครับ แต่ถ้าสายสองสีแดง คาดจากไหล่ขวาไปซ้ายนี่ต้องโกศแปดเหลี่ยมนะครับอันนี้จะเป็นโกศชั้นสูงขึ้นนะครับ ถ้าใครสายสะพายสายสองสายสามสายสี่นี่ จะไปใช้โกศโถไม่ได้เพราะโกศฐานะต่ำกว่า แต่ส่วนพวกพันตำรวจเอก หรือพันตำรวจเอกพิเศษยังไม่ได้สายสะพายเนี่ยจะมีโลง โลงมีลายกระหนกเขาเรียกโลงขาแหย่งอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับและผมไม่สนใจแล้วครับเพราะตายไปมันก็ไม่เหลือแต่กระดูกเหมือนกันครับ ในพลทหารเยอะจริงๆครับ แล้วก็
คนดีมีแฟนหรือยัง ถ้าหากตาม
ตำรวจนี่ผมนี่เป็นพลตำรวจตรีมา แปดปีนะ เจ็ดปีเดี๋ยวนะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดแปดปีครับถึงจะได้พลพลตำรวจโท นะครับถึงจะได้พลตำรวจโทแปดปีครับ แต่ของทหารพอขึ้นนายพลแล้วก็จะไปได้เร็วนะครับ ถ้าเป็นหน่วยคุมกำลังก็จะลำบากหน่อยตำแหน่งมันมีน้อยแต่ถ้าขึ้นไปเป็น ที่ปรึกษาผู้ทรงผู้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกันเยอะแยะหมดนะครับ ก็นานครับมาเนี่ยโอ้โหเป็นพลตำรวจตรีนานนะครับผมนะ นาน แปดปีเนี่ยก็มีเต็มที่เก้าปีก็มี กะบางคนเก้าปีก็มีนะครับ มีท่านหนึ่งมั้ง ผมนี่ก็ระดับแปดปี ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับแปดปีเก้าปีมีครับตำรวจนะฮะ มีครับตำรวจก็มีผู้ทรงครับ ผู้ทรงคุณวุฒิ คล้ายๆเดี๋ยวเขาเรียกว่าที่ปรึกษาที่ปรึกษาพิเศษ ที่ปรึกษาพิเศษนะฮะมาคือคนที่ไม่มีเส้นมีสาย แล้วก็ ขึ้นไม่ได้เช่นเป็นรองผู้การ มา ครบหลักเกณฑ์แล้วสี่ปีแล้วขึ้นกับเขาไม่ได้ก็จะเกษียณแล้วเหลืออีกหกเดือนเขาก็ เลื่อนขึ้นเป็นพลตำรวจตรีให้ เป็นรองผู้บัญชาการมาสองปีแล้วไม่มีเส้นที่จะขึ้นเป็นผู้บัญชาการได้พลโทไม่ได้เขาก็เลื่อนยศให้ นะครับ มันต้องวิ่งทั้งนั้นแหละครับมานะ ผลงานอย่างเดียวมันไม่ได้อะนะ ร้อยตำรวจตรีไปร้อยตำรวจเอกนี่สมัยปัจจุบันใช่ไหมครับ มันแล้วแต่ถ้าเป็นจ่าสายเนี่ย ถ้าพวก ในร้อยห้าสามเนี่ยนะครับ ร้อยตำรวจตรีไปร้อยตำรวจเอกก็จะใช้เวลาห้าปี ห้าปีถึงเจ็ดปีฮะห้าปีส่วนใหญ่ห้าปีนะครับ แต่ถ้าพวกจบปริญญามาเนี่ย เป็นร้อยตำรวจตรีแปดเดือนก็ได้ร้อยตำรวจโทแล้ว พอสองปีก็ได้ร้อยตำรวจเอกแล้วมันเร็ว สมัยผมห้าปีครับร้อยตำรวจตรีไปร้อยตำรวจแต่ผมนี่เก่งกว่าเขานะครับ ติดร้อยตำรวจตรีเนี่ยสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดหกปีติดร้อยตำรวจตรีหกปี นะครับติดร้อยตำรวจตรีหกปีนะครับ ผู้หญิงก็มีครับเป็นนายพลนะฮะ ใครทำดีทำชั่วนะครับ ความลับมันไม่มีเดี๋ยวเขาก็ไปขุดไปคุยมาหมดนะครับ มันปิดไม่มิดแล้วครับ คือเราได้เป็นตำรวจเนี่ยก็ดีแล้ว ได้เป็นสิบตำรวจตรีเนี่ยก็ภูมิใจเถอะตระกูลก็ภูมิใจเถอะ นะครับ คุณหนูหนูเป็นสิบตำรวจตรีเนี่ยหนูมีหน้าที่ และอำนาจจับตามหมายจับค้นตามหมายศาล ได้เท่ากัน แต่ว่าอำนาจการบริหารสั่งงานแบ่งเวรอะไรไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะฮะ เราจะเกษียณจ่าในดาบแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตำรวจจะเกษียณร้อยตำรวจเอกนะฮะ ร้อยตำรวจเอกนะครับจะเกษียณร้อยตำรวจเอก เดี๋ยวผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวออกไปถ่ายรูป และพูดคุยกับ เอฟ ซี ข้างนอกแล้วจะต้องเดินทางไปงานแต่งนะครับ ครับ ขออนุญาตลาแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับ บารมีของพระแก้วมรกตบารมีของพระสยามเทวทิราชบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งหนึ่งประการใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเรื่องร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตปัญหาอุปสรรคใดๆที่เข้ามาในชีวิตและครอบครัว ให้คลี่คลายไปโดยเร็ววันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ